สายนี้มาพร้อมกับเรื่องระหว่างทางค่ะ คุณเฟิร์น สวัสดีค่ะ คุณเฟิร์น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่แนนพี่เจมส์
คร
สวัสดัี
บ
อืม แล้วเรื่องระหว่างทางนี้ทำไมเฟิร์นถึงเลือกเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังคะ
อืม
เพราะว่าหนูเพิ่งเจอมาเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาค่ะก็เลยอยากเล่าเรื่องนี้ค่ะ
ว้าย
โอเค
อืม มา
อ่ะ เรื่องราวเป็นยังไงเฟิร์นเริ่มได้เลยจ้ะ
ค่ะก็หนูเพิ่งมาเรียนมหาลัยที่ภาคเหนือค่ะ
ครับ
ปีนี้เข้าปีที่สอง
อืม
ก็เลยแบบว่าเออเราชอบบรรยากาศทางภาคเหนืออยู่แล้วก็เลยคุยกับเพื่อนว่าก่อนปีใหม่เนี่ยช่วงเดือนธันวาเราสอบเสร็จเราจะไปเที่ยวพักผ่อนกันที่จังหวัดน่านค่ะค่ะแล้วเราก็วางแผนการเดินทางก็คือออกกันตั้งแต่ประมาณตีสามเพราะว่าพวกหนูไม่มีรถหนูก็เช่ารถกันไปค่ะ
ครับ
ใช่ก็เลยเลือกออกกันแต่เช้าค่ะไปนะคะก็ตอนแรกทุกคนแบบตื่นเต้นมากไม่มีความกลัวอะไรเลยเพราะว่าเราอยากจะไปเที่ยวอยากจะสนุกแต่พอเริ่มเออออกจากเส้นทางพะเยาอะค่ะมันจะไป
อืม
เริ่มที่จะเข้าไปจังหวัดน่านนะคะมันเออช่วงเช้ามันจะมีหมอกแล้วมันก็มืดแล้วข้างทางก็คือไม่มีบ้านคนเลยค่ะพี่แล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดขาดหายหายตลอดทาง
อืม
ทีนี้เราไปกันห้าคนก็เริ่มเริ่มกลัวบ้างแหละเพราะว่า
อืม
เป็นผู้หญิงกันหมดเลยค่ะแล้วก็มีเพื่อนสาวไปหนึ่งคน
ครับ
อืม
อ่าก็เริ่มแบบใจไม่ค่อยดีละเพราะว่าเราไม่เคยมาทางนี้กันเลยก็เลยแบบว่าโอเคทุกคนจะช่วยกันดูทางนะจะไม่มีใครหลับนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ไปเรื่อยๆระหว่างทางที่ไปกันเนี่ยเออเราจะเปิดเพลงผ่านบลูทูธใช่ไหมคะพี่
ค่ะ
ครับ
แล้วรถที่หนูเช่ามันเป็นรถรุ่นเก่าอะค่ะเหมือนมันต้องใช้สัญญาณวิทยุอะไรไม่รู้มาช่วยในการต่อบลูทูธอะค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะแล้วระหว่างที่เราขับไปเนาะมันก็เปิดเพลงฟังอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเสียงเพลงมันก็เบาเองดังเอง
อืม อืม
อันนี้จะเป็นช่วงเช้าเราก็อุ้ยคงไม่มีอะไรหรอกสักพักหนึ่งขี่ไปเรื่อยๆประมาณตีห้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีรถที่เป็นรถกู้ภัยอะค่ะที่เขาเปิดหวอใช่ไหมเหมือนแบบจะไปช่วยคนที่เขาเจ็บอะค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วพอขี่ผ่านรถเราอะสัญญาณสัญญาณเขากับสัญญาณในรถของหนูอะ
อืม
เสียงเพลงของหนูมันก็เปลี่ยนจากเพลงที่เป็นเพลงแบบ ปกติอะไปเป็นเสียงเหมือนวีดอะคล้ายๆเสียงกรี๊ดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ใช่อันนี้พวกหนูทุกคนก็เหมือนแบบคือคุยกันไว้แล้วว่าเหมือนรถเรามันจะเป็นอย่างนี้นะเราจะไม่ไม่กลัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อา
โอเคพอเราไปเที่ยวทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีก่อนที่เราจะกลับออกมาจากจังหวัดน่านนะคะเราก็ได้ไปถามทางกับพี่ที่เขาเป็นไกด์นำเที่ยวคือไปเจอกับพวกพี่ที่เป็นทัวร์รถตู้อะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็คนขับก็คือเพื่อนหนูก็ไปถามพี่เขาว่าหนูควรกลับทางไหนดีเส้นทางไหนดีที่จะปลอดภัยเพราะว่าเราออกจากจังหวัดน่านมันก็จะมืดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่พี่เขาก็แนะนำอีกเส้นทางหนึ่งบอกว่ามาทางไหนให้กลับไปทางนั้นดีกว่าเพราะว่าถ้าไปกลับอีกทางหนึ่งอ่ะมันจะ เป็นเส้นทางที่ไม่มีคนใช้เลยถึงแม้ว่าคนที่ขับรถชำนาญเส้นทางขนาดไหนหรือเป็นคนแถวนั้นเขาก็จะไม่ใช้เส้นทางนี้เลยค่ะเพราะว่า
อืม
หนึ่งมันอันตรายสองก็คือมันไม่มีไฟเลยแล้วก็แทบจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์พี่เขาก็เป็นห่วง
อืม
ครับ
อืม
ค่ะทีนี้หนูก็โอเคจะกลับทางเดิมทีนี้พอแวะทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ตั้ง จี พี เอส แล้ว จี พี เอส อะก็พาหนูไปเส้นทางที่ที่เขาบอกว่าไม่ต้องไปเพราะว่าเหมือนมันเป็นทางลัดอะค่ะพี่
อืม ครับ
อืม
ใช่ค่ะแล้วพอทีนี้หนูขากลับก็คือเพื่อนอีกสองคนที่เป็นผู้หญิงเขาก็หลับไปแล้วเพราะว่ามันเหนื่อย
อืม
อา
<laughs> ก็เหลือกันแค่สามคนคือหนูคนขับแล้วก็เพื่อนสาวอีกคนนึงค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ระหว่างทางเราก็นั่งกันไปใช่ไหมคะพี่ระหว่างข้างทางก็คือไม่มีรถเลยแล้วก็มีแต่ป่าข้าวโพดหมดเลยค่ะพี่
ครับ
อืม
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีจะฟังเพลงอะไรก็คือแบบไม่ได้เลยอะค่ะ
อืม
อืม
คือตอนนั้นพวกหนูก็แบบเริ่มถามกันว่าแบบโอเคเราไหวกันไหมกลัวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเป็นครั้งแรกที่เคยมาค่ะพี่
ครับ
จังหวะนั้นก็พอขี่ไปเรื่อยๆก็ไปเจอบ้านคนบ้านหลังหนึ่งที่เป็นเขาเปิดไฟสว่างมากแล้วมีบ้านอยู่แค่หลังเดียวเลยค่ะ
อืม
คือพวกหนูก็อุ๊ยมีบ้านคนแล้วอย่างน้อยก็แบบเออเขาก็ยังกล้ามาอยู่ตรงนี้เนาะทั้งๆที่
เอออุ่นใจแล้วมีคนอยู่
ใช่ใช่พี่ก็คือแบบเออเขาเปิดสปอตไลท์สว่างมากเห็นแบบไร่ข้าวโพดแบบกว้างๆเห็นเขาอะไรเงี้ยเราก็สบายใจ
อืม
พอขี่เลยไปสักพักหนึ่งก็เป็นป่าอีกแล้วค่ะ
อา
ทีนี้แหละพี่ระหว่างข้างทางหนูนั่งฝั่งนั่งข้างหน้าใช่ไหมคะข้างคนขับ
อืม
ครับ
หนูก็นั่งมองกระจกไปอย่างเงี้ยระหว่างนั้นมันจะเป็นช่วง dead air ที่แบบเราไม่ได้คุยอะไรกันแล้วเพราะว่ามันเหนื่อย
ค่ะ
อืม
ก็นั่งมองข้างทางไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยจังหวะที่มันขึ้นขึ้นมอแบบเป็นเขาขึ้นเนินแบบเหยียบยาวๆอะค่ะหนูก็แบบ
อา
อืม
มองข้างทางแล้วหนูก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาวเขานั่งอยู่บน barrier กั้นระหว่างถนนกับภูเขาอะค่ะ
อา
อืม
แต่เขาไม่ได้นั่งแบบธรรมดานะพี่เขานั่งแบบหลังงอๆเหมือนคนแก่อะพี่นึกออกไหมแบบ
อืมอืม
อา ๆ
เอา
อืม
อัน
มือเท้า barrier แล้วก็แบบหลังค่อม
อา ๆ นั่งคุดคู้
ๆใช่แต่เขาไม่ได้หันหน้ามาทางหนูนะคะหนูอะตกใจแล้วหนูก็แบบหันกลับแล้วรีบหันไปใหม่แล้วเพื่อนที่เป็นคนขับอะเขาก็แตะเบรกแบบแบบจึกอะ
อืม
เออ
เบรกจึก
อืม
แล้วเพื่อนก็พูดว่าเฮ้ยมึงอย่างเงี้ยหนูก็หันไปแบบมีอะไรเพื่อนก็บอกว่าเปล่าหนูบอกว่ามีอะไรพูดเลยเพื่อนก็บอกว่าเปล่าไม่มีอะไร
อืม
อืม
อ่ะหนูก็นึกในใจว่าแบบรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วค่ะแล้วมันไม่มีรถไม่มีอะไรเลยทีนี้ก็นั่งเงียบกันไปทั้งทางจนแบบ <coughs> จนขี่เข้ามาเจอหมู่บ้านแล้วค่ะทีนี้เริ่มเข้าสู่จังหวัดพะเยาแล้วเริ่มมีหมู่บ้านเริ่มมีไฟหนูก็เลยตัดสินใจเล่าให้เพื่อนฟังว่าหนูเจอแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็บอกว่าเออจังหวะที่เพื่อนอะเบรกรถก็คือเห็นเหมือนกันเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว
ครับ
อืม
นั่งหลังค่อม
อ
เหมือนืกัน
ม
อืม คนเดียวกัน
ใช่หนูก็คิดว่าเป็นคนเดียวกันตอนนั้นหนูตกใจมากเพราะหนูอะคิดว่าหนูคิดไปเอง
ครับ
อืม
พอหนูกลับมาที่ห้องใช่ไหมคะก็เลยมา search หาข้อมูลกันตามภาษาว่าแบบสิ่งที่เราเจออะมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง
อืม
ค่ะทีนี้ประมาณนั้นก็ช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วอาบน้ำเสร็จจะกลับมาเที่ยวก็มานั่งหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วหนูก็มาเจอก็คือเหมือนมีคนเห็นเหมือนหนูเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าของเขาคือเป็นใส่ชุดขาวเป็นจุดเดียวกันแต่เขาวิ่งตัดหน้ารถนะคะพี่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
ว้าย
อืม
อืม
ใช่ค่ะเหมือนเส้นทางนี้มีคนเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตที่หนูดูมาเหมือนจะมีประมาณสองคนนะคะพี่
อืม
ใช่แต่ที่หนูรู้ว่าเขาเห็นผู้หญิงชุดขาวเหมือนกันเพราะมีคนนึงเขาเป็นทหารเขาขับมอไซค์กำลังจะกลับบ้านแล้วเขาก็เจอผู้หญิงชุดขาวเนี่ยวิ่งตัดหน้า
อืม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เกิดอุบัติเหตุแล้วเขาก็แบบมาเล่าให้ฟังหนูก็เลยแบบเออแบบว่าเหมือนตกใจอะว่าสิ่งที่เราเห็นคือคนเขาก็เห็นกันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่าตอนที่หนู
อืม
search ข่าวอ่ะเขาก็บอกเลยว่าตอนที่เกิดอุบัติเหตุเป็นเพราะว่าเขาเห็นผู้หญิงคนนี้วิ่งตัดหน้าบอกในข่าวอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะแบบเขาเรียกกันไปเลยค่ะพี่ว่าแบบถนนผีสิงอย่างเงี้ย
อืม เหรอ
แล้วหนู
อืม
ใช่แล้วหนูไม่เคยไม่เคยแบบไปหาข้อมูลนะพี่พอหนูมาเห็นหนูก็แบบตกใจว่าอุ๊ยทำไมเราเป็นผู้หญิงกันหมดเลยแล้วทำไมถึงกล้ามาเส้นทางนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าแบบ
อ๋อ
เราควรศึกษาเส้นทางให้ดีมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือแบบ
ก็กลับมาอย่างปลอดภัยเนาะดีไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอะไรที่ร้ายแรงเนี่ยคือเรื่องระหว่างทางของเฟิร์นเนาะ
อืม
ค่ะพี่
โอเคค่ะ
แล้วหนูหนูมีอะไรเล่าอีกอีกนิดนึง
ครับ
ได้เลยเฟิร์น
ว่า
โอเคก็ระหว่างที่หนูหาข้อมูลใช่ไหมคะพี่ระหว่างแบบตีสามจะตีสี่เงี้ยคือไม่กล้านอนกันเพราะว่ามัวแต่หาแบบข่าวว่าแบบมันจริงไหมมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ทีนี้อยู่ดีๆเตียงที่มันหนูอยู่หอใช่ไหมคะเตียงมันก็จะเป็นเหมือนแบบติดกับผนังติดกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยมา
อืม
ค่ะ
เลยอะค่ะ
อืม
เหมือนเป็นล็อกๆไว้ใช่แล้วอยู่ดีๆเตียงอะมันก็สั่นนะคะพี่
อืม
ฮะ สั่นแบบยังไงลูก
ใช่แล้วเรา
แบบเหมือนมีคนเขย่าอย่างเงี้ยเหรอ?
สั่นแบบ ใช่หนูอะคิดว่าผีอำใช่ไหมคะตอนนั้นใจไม่ดีแหละเพราะเราอะเพิ่งหาข้อมูลเรื่องนี้มายังไม่ทันออกจากหน้าจอเลย
อืม อืม
แล้วตู้เย็นอะก็สั่นแก้วก็สั่นสั่นแรงมาก
อืม เหมือนแผ่นดินไหวเงี้ย
แรงจนมัน ใช่พี่จนทีนี้หนูตกใจใช่ไหมคะหนูก็เลยแบบลุกไปเปิดไฟแล้วหนูจะร้องไห้
อา
สักหนึ่งก็คือเพื่อนโทรมาบอกว่าเฟิร์นแผ่นดินไหว
อืม
อืม
ใช่ค่ะก็คือสรุปตอนเช้าที่หนูเจอคือแผ่นดินไหวไม่ใช่ผีอำค่ะ
เอาเฟิร์น
อ้าว เจอเฟิร์นแกล้งพี่เฟิร์น
เฟิร์นแค่นี้นะ
เอ อ
พี่หนูหนูก็คิดว่าผีหลอกเหมือนกันแต่คือมันคือแผ่นดินไหวอะหนูแล้วมันก็เป็นแผ่นดินไหวครั้งแรกในชีวิตหนูเลยเพราะหนูก็ไม่เคยเจอ
เฟิ ร์น
เออ
อยากเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆหยิกเลยนะเฟิร์น
ใช่ พี่จะจกตาหนูนะลูก
<laughs> ขอบ
ไม่
แต่แ
คุณนะ
พี่แผ่นดินไหว
ต่แต่แต่พี่ชอบตรรกะของหนู
เฟิร์น
ค่ะ
มากเลยนะเฟิร์นเนี่ยเป็นคนที่ยอมรับว่าตัวเองมีเซนส์
อืม ค่ะ
แต่ทุกอย่างที่เขาเห็นน่ะต้องพิสูจน์ด้วยข้อมูลก่อน
เออ
อืม
เนาะอ่ะถ้ามีเรื่องเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกเนาะเฟิร์นเพราะหนูเป็นคนที่เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
โอ้แต่ไม่เอาเรื่องแผ่นดินไหวแล้วนะ
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ขอบคุณนะเฟิร์นสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะดูแลสุขภาพค่ะ
เช่น
เช่นกัน
สวัสดีค่ะ
เดียวกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อังคารคลุมโปง